สวัสดีครับผมต้นเพชรยนต์นะครับวันนี้กับผมที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้มีรถครอบครัวสไตล์ PPV 7 ที่นั่งเป็นตัว 2.8 TRD Sportivo นะครับตัวขับเคลื่อน 2 ล้อเป็นตัว Black Top นะคันนี้ใครกำลังหารุ่นนี้อยู่นะฮะรถเข้ามาใหม่ตอนนี้ปรับสภาพเรียบร้อยนะพร้อมใช้งานสำหรับเจ้า Fortuner TRD คันนี้ปี 2017 นะครับการใช้งานที่ 100,000 กับอีก 4,000 กิโลนะครับในราคา 1,190,000 บาทเท่านั้นนะฮะ1,190,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮะราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผมตัวราคารถนะฮะจัดไฟแนนซ์คือราคานี้เลยนะครับ 1,190,000 Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ตัว Black Top ปี 2017 ขับเคลื่อน 2 ล้อเชื้อเพลิงดีเซลใช้งาน 104,000 กิโล เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ตอนนี้ทำการสปาภายในภายนอกปรับสภาพเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่สเปคนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยตอนนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวถ้าใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะฮะกับราคา 1,190,000 บาทเท่านั้น TRD Sportivo ปี 2017 ขับเคลื่อน 2 ล้อเป็นตัว 2.8 นะคันนี้ได้หลังคา Black Top ด้วยนะครับตัวรถนะฮะเป็นสีขาวมุกนะครับตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วก็ชุดโคมไฟเป็นไบ LED เรียบร้อยแล้วทีนี้นะฮะมาพร้อมไฟสปอตไลท์แล้วก็ชุดแต่ง TRD ทั้งคันไม่ว่าจะเป็นส่วนของล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับผมแล้วก็ยางนะฮะชุดคอยสปริงด้านในที่เป็นสีแดงตัวแม็ก TRD แล้วก็สติกเกอร์ TRD แถบคาด TRD มีให้ครบตัวบันไดข้างนะฮะกุญแจรีโมทมีให้2ชุดสามารถเปิดปิดประตูรถได้ทั้ง2ฝั่งนะครับเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะครับผมกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะฮะกันสาดมีให้และคันนี้ได้ตัวหลังคา Black Top ด้วยนะฮะเป็นหลังคาดำนะครับผมนี่นะครับสวยงามเดิมๆเลยคันนี้นะฮะตอนนี้ Fortuner TRD นะฮะเข้ามาไวออกไวมากๆนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่นะกำลังหารุ่นนี้อยู่และกำลังมองหาสเปคนี้อยู่นะฮะตัวนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานด้วยดิสเบรกนะฮะ4ล้อเลยนะฮะคันนี้เป็น TRD ทั้งชุดเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยนะบางคนบอกว่าอยากได้ TRD 2.8 ขับ 2 นะไม่เอาขับ 4 มาแล้วนะครับคันนี้ 2.8 TRD Sportivo ตัว Black Top นะฮะปี 2017 ราคา 1,190,000 บาทเท่านั้นย้ำเลยนะฮะราคานี้ราคาเดียวเลย 1,190,000 บาทกับการใช้งาน 104,000 กว่าโลนะครับผม 104,000 กว่าโลนะฮะคันนี้สวย นะฮะรายละเอียดรถเดิมๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะครับรถสวยเดิมๆเลยนะฮะจากโรงงานเลยนะครับรายละเอียดด้านหลัง ก็สวยงามนะฮะตัวสเกิร์ตนะก็เป็นตัว TRD นะครับเป็นสีดำสเกิร์ตด้านบนนะฮะตัวรับสัญญาณนะฮะเป็นครีบฉลามนะฮะ shark fin เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่3นะครับผมแล้วก็คันด้านหลังก็มาพร้อมกล้องมองหลังก็สามารถเปิดปิดประตูไฟฟ้าด้านหลังด้วยรีโมทฮะ ได้เลยคันนี้นะครับนี่ฮะ รายละเอียดสวยงามเดิมๆคันนี้นะฮะ ตัวภายในก็จะเป็นเบาะหนังดำแดง นะเป็นสไตล์ TRD เขาเลยนะฮะภายในสวยสะอาดดีนะฮะ ตัวเบาะก็สามารถพับเก็บด้านข้างแขวนด้านข้างได้เลยตามสไตล์ของเจ้าตัว Fortuner เขาเลยแหละนะฮะตอนนี้ก็สามารถพับได้นะครับ เป็นรถยนต์7ที่นั่งนะฮะ3ตอน7ที่นั่งนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้สำหรับเจ้า Toyota Fortuner เพราะคันนี้เป็นตัว 2.8 อัตราเร่งดีและก็ที่สำคัญเป็นตัว TRD ด้วยได้ความหล่อและชุดแต่ง TRD ทั้งคันมาด้วยล้อแม็กดำ นะฮะแล้วก็มีตัวหนังสือที่เป็นตัว TRD สีแดงแล้วก็มาพร้อมด้วยสติ๊กเกอร์แถบคาดนะฮะ TRD Sportivo นะซ้ายและขวาและความหล่อเพิ่มเติมคือตัวหลังคา Black Top หลังคาดำนั่นเอง และคันนี้ขับเคลื่อน2ล้อด้วยหายากนะครับ 2.8 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับประหยัดน้ำมันด้วยราคานี้ใครสนใจรีบเลยนะครับ 1,190,000 บาทเท่านั้นนะฮะ 1,190,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะฮะ ตัว TRD 2.8 TRD นะครับปี 2017 นะครับหลังคา Black Top ใช้งาน 100,000 กับอีก 4,000 กิโล นะถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับผม ใครสนใจรีบเลยนะภายนอกก็เดิมๆกันไปนะฮะ รถมาอยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วต้องบอกเลยว่า TRD มีเข้ามาคันเดียวนะ มาไวออกไวมากล่าสุดนี้ก็ออกไปแล้วนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปอีกคันหนึ่งก็ออกไปเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสนใจเยอะรุ่นนี้นะฮะก็หากันเยอะและคันนี้มันได้ความพิเศษคือขับเคลื่อน2ล้อเป็น 2.8 แต่ขับ2แล้วก็ได้ TRD Black Top ด้วย นะฮะรายละเอียดรถเดิมๆเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะฮะตามมาเลยครับ รายละเอียดภายในก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะด้านในก็จะตกแต่งไปด้วยสีดำแดงนะบ่งบอกถึงความเป็น TRD Sportivo นะฮะ ตัวแผงประตูก็จะบุนุ่มมาให้มีการ เดินด้ายตะเข็บสีแดงนะฮะ สลับกับตัวบุนุ่มที่เป็นสีแดงก็ดูสปอร์ตลงตัวนะคันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าและออโต้ one touch ทั้ง4บานเลยนะครับผมสำหรับตัว TRD นะฮะคันนี้ก็น่าสนใจนะฮะชุดเครื่องเสียงนะฮะเป็นตัวของ JBL ทั้งชุดเลยนะครับตัว scuff plate นะฮะมีไฟเรืองแสงแล้วก็มี scuff plate ที่เป็นตัวหนังสือสีแดง TRD ไว้ให้ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมแล้วก็ตัวเบาะนะฮะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำแดงนะมีการเดินตะเข็บด้ายสีแดง นะครับตัว push start ก็เป็นปุ่มสีแดงมีคำว่า TRD นี่นะฮะแล้วก็มาพร้อมตัว Cruise Control มีให้ครบเลยพวงมาลัย Multi Function นะครับผมแล้วก็มี Paddle Shift ให้คันนี้ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 104,237 กิโลเมตรนะ104,000นะครับผม Cruise Control มีให้นะฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ตัวคอนโซลเป็น Kevlar นะ TRD ชุดเครื่องเสียงเป็น JBL ทั้งชุดเลยนะครับระบบ Air Auto คันนี้ก็สามารถปรับโหมดได้ด้วยจะเป็นโหมด Eco หรือโหมด Power ก็ได้ นะครับผมรายละเอียดคอนโซลด้านหน้าเดิมๆสวยงามนะครับ นี่นะฮะตัวเรือนไมล์ก็เป็นแสงไฟสีดำแดงนะฮะนี่ครับก็จะเป็นตัวเข็มวัดรอบเข็มเรือนไมล์นะฮะแล้วก็ตัวแถบค่าที่เป็นสี นะครับเป็นสีแดงบ่งบอกถึงความเป็น TRD Sportivo เดิมๆเลยนะฮะ คันนี้รายละเอียดก็สวยๆเดิมๆใครสนใจ ก็รีบเลยคันนี้ผมรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะก่อนปรับสภาพ นะฮะ คันนี้ราคาพิเศษด้วยนะฮะปรับสภาพเสร็จแล้วนะฮะราคาพิเศษ 1,190,000 บาทเท่านั้น นะสำหรับเจ้า TRD คันนี้ก็เป็นรายละเอียดชุดเดิมๆทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะนะเป็นเบาะเดิมยกชุดนะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามเดิมๆนะครับอันนี้ทำการล้างนะฮะทำความสะอาดเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะเหลือก็ลงขัดสีให้นะเหลือลงขัดสีให้อีกหน่อยนึงนะฮะก็ตรวจเช็คสภาพรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับก็พร้อมใช้งานเลยคันนี้สำหรับเจ้า TRD Sportivo คันนี้ นะครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคันนี้ราคาพิเศษ 1,190,000 บาทเท่านั้น TRD Sportivo ปี 2017 เป็นตัว 2.8 นะฮะ TRD ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวหลังคา Black Top นะครับใครไม่อยากได้ขับ 4 คันนี้มาแล้วนะครับขับ 2 ด้านหลังก็มาพร้อมตัวชาร์จแบตโน้ตบุ๊ก iPad ได้นะครับเป็น AC 220 โวลต์ Power Outlet ก็มีให้หลายจุดเลย นะครับผมสวยๆเดิมๆคันนี้ใครสนใจ ติดต่อมาเลยที่เบอร์ 095-056-6926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับรถสวยแบบนี้มาไวออกไวนะฮะ แล้วก็ราคาไม่แรงนะฮะ 1,190,000 บาทเท่านั้นไม่ถึง 1.2 ล้าน นะฮะเปิดตัวป้ายแดงก็อยู่ประมาณ 1.7 ล้าน นะฮะคันนี้นะฮะสวยงามเดิมๆถ้าใครสนใจก็รีบเลยนะฮะ ราคาก็ save ค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยแล้วก็ลูกค้าได้รถคุณภาพคัดเกรด A ไปใช้นะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย นะครับตอนนี้อยู่ที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วคันนี้ยังโสดยังไม่มีเจ้าของนะฮะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด ถ้าใครสนใจต้องรีบนิดนึงนะฮะคันนี้สวยจริงๆนะใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะขับเคลื่อน2ล้อนะเป็นตัว 2.8 TRD Black Top ใครหาอยู่ตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะสวยๆแบบนี้ก็รีบกันนิดนึงนะฮะรถสวยมาไวไปไว นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว cool box นะฮะสามารถเอาเครื่องดื่มอะไรมาแช่ได้นะฮะก็ตัวช่องลมแอร์จะผ่านตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ สวยงามเดิมๆเลยนะฮะ ก็ทั้งภายในภายนอกก็เดิมๆรอบคัน เนี่ยฮะเดี๋ยวเรามีการขัดสีฉวีวรรณให้อีกรอบหนึ่งรับรองใหม่กริบแน่นอนนะฮะตัวเพดานนะฮะตรงนี้อักขระตรงนี้เราจะทำการลบออกให้นะฮะถ้าลูกค้าไม่ชอบ นะเบื้องต้นก็คือแจ้งไว้ก่อน เราจะมีการลบออกให้แน่นอนนะฮะเป็นตัวอักขระเพื่อลงเสริมเติมเพิ่มความสบายใจนะฮะสำหรับลูกค้าเก่าที่เขาเติมไว้นะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเครื่องยนต์จะเดิมๆขนาดไหน นะฮะเดี๋ยวตามกันมาเลยครับผม รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ก็เป็นรายละเอียดของห้องเครื่องเดิมๆนะฮะตัวห้องเครื่องเนี่ยเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้นะฮะกำลังรอเข้าคิวปรับสภาพ ผมก็เลยทำรีวิวก่อนนะฮะคันนี้ แต่ตัวภายนอกเนี่ยทำความสะอาดเบื้องต้นแล้วแหละเหลือลงขัดสีให้ใหม่ ในตัวของเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยนะคานหน้าหม้อน้ำเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะรายละเอียดเดิมๆสวยงามเดิมๆคันนี้ เครื่องสะอาดนะฮะไม่มีสะดุดนะฮะสตาร์ทติดปกติ แล้วก็ตัวหัวน็อตฝากระโปรงอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะ อันนี้ก่อนปรับสภาพเดิมๆเลยนะฮะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีไขไม่มีขยับ นะไม่มีรอยประแจ คันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเจ้า Toyota Fortuner นะครับ 2.8 TRD Black Top ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2017 ในราคา 1,190,000 บาทเท่านั้น ใช้งานอยู่ที่ 100,000 กับอีก 4,000 กว่าโล ใครสนใจคันนี้นะฮะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นที่เข้ามาใหม่ แล้วก็สวยๆเดิมๆรอบคันเลย เดี๋ยวเราขัดสีให้ใหม่นะครับทำสปาภายในภายนอกให้กริบเลย ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกอย่าง พร้อมส่งมอบคันนี้รับรองนะฮะ ไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอน ใครสนใจรีบเลยนะฮะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 ผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ รถสวยมาไวออกไว จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดการอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่จากทางบริษัทเพชรยนต์ โดยผมต้นเพชรยนต์สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ